คลิปนี้นะครับจะมาทำการเปลี่ยนออกซิเจนเซ็นเซอร์ แบงค์1เซ็นเซอร์2นะครับ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์ตัวที่2นะครับของ ออกซิเจนเซ็นเซอร์ตัวที่2ของรถยนต์ Honda Civic FB นะครับ สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนก็เพราะว่า รถมีไฟรูปเครื่องนะครับ เป็นๆหายๆนะครับ อาการยังไม่หนักมากนะครับ ก็ ไปเช็คโค้ดดูก็เป็น ออกซิเจนเซ็นเซอร์ตัวที่2นะครับทำงานไม่ เต็มที่นะครับ ก็เลยสั่งมา จะลองเปลี่ยนดูนะครับ แต่มันก็ยังใช้งานได้นะครับ แต่ว่ามันก็ใช้งานได้ไม่เต็มที่ เหมือนมันเป็นๆหายๆเดี๋ยว ไฟรูปเครื่องโชว์เดี๋ยวไม่โชว์นะครับ แต่ มันก็ยังใช้งานได้นะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีผลเสียนะครับ เกี่ยวกับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ เซ็นเซอร์ผิดปกติสั่งจ่ายน้ำมันผิด เพี้ยนนะครับ อาจจะทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ผมก็เลย สั่งมาเปลี่ยนเลย ตัวนี้ผมสั่งมาจากจีนนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ไม่ถึง500ประมาณ500นะครับ แต่ไม่รู้มันจะใช้แทนได้หรือเปล่านะ เพราะว่ามันไม่ใช่ของแท้ จะลองเปลี่ยนดู ของแท้ประมาณ หลักพันนะครับ มือสองนะครับ 1,000 ก็มี 1,500 ก็มี แล้วแต่ ร้านนะครับ มือสองนะครับ ขนาดมือสองยังหลักพันขึ้นนะครับ มือหนึ่งเบิกศูนย์น่าจะหลายพันอยู่ ก็ เครื่องมือที่ต้องมีนะครับบล็อก ขันออกซิเจนเซ็นเซอร์นะครับ ต้องสั่งมานะครับ หาซื้อตาม ร้านอะไรก็ไม่ค่อยมีนะครับ ต้องสั่งอย่างเดียวเลย ก็ใช้ น็อตสอดเข้าไป ลูกบล็อกสอดเข้าไปแล้วก็คลายนะครับ ก็ ถอดคลายออกได้แล้วนะครับ พอดีถ่ายมือเดียวนะครับ ก็หาวิธีล้วงเอานะครับ ถอดออกได้แล้วนะครับ เทียบของใหม่กับของเก่าครับ